นี่เนาะ ครับผมสวัสดีครับนี่มาพ่อครับ ช่อง
ลุงเรื่อง
พ่อกับฟันโก้ครับกับช่องรุ่งเรืองแฟมิลี่ครับ มื้อนี้ สิมาเบิ่ง น้องไม้แฟมิลี่จักหน่อยครับมัน ไม่ได้มีโอกาสมาหลายมื้อมื้อนี้ก็ มันคือมืดแท้ มื้อนี้ก็ว่าสิมาเบิ่งอาการมันจักหน่อยนะครับ ครับมา มื้อนี้ก็อากาศร้อนนะครับมื้อนี้ บ่มีลมมีหยังเลยอากาศร้อน มาเบิ่งน้องไม้ก็ท้องใหญ่ขึ้นแล้วครับ เฮ้ยนับถอยหลังแล้ว น้องไม้น้องไม้ นี่ไหนน้อนี่ สวัสดี FC เร็วๆ
กินเต็มปากเลย
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาครับ เพราะว่านั่น ว่านเล็กมันก็บ่ค่อยว่างครับมื้อนี้เพิ่นไปเบิ่ง ใบบัวบ่ใบบัวเพิ่นสิกลับบ้านครับ ใบบัวเพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยไปเบิ่ง ไปซอยเบิ่งเพิ่น ผมก็เลยมาหลอยถ่าย น้องใหม่เพิ่นนะครับ ให้แม่ๆ FC ได้เบิ่ง
ใกล้สิฮอด
ใกล้แล้วครับนมก็ลงมาแห้งแล้ว เตรียมตัว เลี้ยง
โต๊ะจีน
ลูกสาวหลา <laughs> นะครับ มีช้างนักเลงอยู่เชือกหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ นี่มักดึกใจคน นี่แหละครับนี่ดากกระย้อนแห้งเนี่ยเพิ่นว่าสร้างสิออกลูกดากสะโพกสิลุบๆจักหน่อยเริ่มสิลุบแล้ว นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วยามแม่ FC เอ้ยใกล้เข้ามาแล้ว สิได้เฮนำเพิ่นแล้วล่ะบาดนี้ ให้เบิ่งกันอ้อมๆนะครับเบิ่งท้องเบิ่ง
นี่มันใหญ่แล้ว มันบวมแน่แหละ
ครับ อันนี้ก็ มันว่าสิมีบวมๆแหน่จักหน่อยแล้ว นี่ให้แม่ซี่เบิ่งคักๆ อัปเดตกันทุกมื้อนะครับ แล้วเริ่มนับถอยหลัง น้องไม้เอ้ยน้องไม้ นี่นะครับ ตาใสแจ๋ว ครับผมครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวไปต่อกันอีกนะครับเพราะว่า ที่ไปเบิ่งใบบัว กลับบ้านครับเพิ่นที่แรกว่าสิได้กลับนะครับสวยๆนะครับพอดีเพิ่นประกาศ พื้นที่สีแดงครับ
ไป
ต้องไปทำเรื่องย้ายจากอำเภออีกครับตรงนี้ไปหาคนเส้นอีก3คนว่าซั่น ปกตินี่กลับได้เลยแต่มื้อนี้เขาประกาศก่อน ก็เลยต้องไปอำเภอก่อน นะครับ ต้องเฮ็ดตามนโยบายเพิ่น ว่ามันอันตรายยามพ่อยามแม่คือกันเด้อครับเด้อสิไปไสมาไสก็ อย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆเด้อครับเด้อ ทิมระยะห่าง แหน่จักหน่อยเพื่อสุขภาพของเฮานะครับ เพื่อได้ อยู่นำกัน
เด็กไปเจ็บอยู่เลยนะ
โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้มาหยังเด้อยามแม่ FC สุผู้ทุกคนก็ได้ ก็ สร้างกันน้อยลงน้อยลงแล้วบัดนี้ อันนี้ก็สิสู้อยู่ ตาม นโยบายของย่าพ่อย่าแม่ล่ะครับ อยู่ไปก่อน จักว่าโรคภัยมันสิมาแนวใดอีก ครับผมเดี๋ยวไปพ้อกัน อีกจักหน่อยครับ ครับหลังจากเบิ่งน้องใหม่แล้วก็บัดนี้ก็มาเบิ่ง ลูกสาวหลา เอาเนี่ยแม่ FC เด้อครับเด้อนี่ลูกสาวหลา โยกอย่างเดียว เอาลูกสาวหลาสวัสดีนะเร็ว สวัสดีเร็ว สวยหน่อย ดีๆหน่อยลูก โอ้ นี่ก็ใกล้ อีกปีหน้าครับนี่ปีนี้นะครับแต่ว่า อยู่ประมาณ เดือน ตุลา อีกปีหนึงอะไป ครับนี่ก็ รอ ใบบัวเพิ่นสิว่ากันจั่งใดบุนี่เพิ่นสิได้ไปบ่ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก่อน มันมีหยังดอกโทรศัพท์เด้นี่ พอดีเพิ่นประกาศ มื้อเช้าครับ เป็นพื้นที่ สีแดงครับควบคุม สูงสุดห้ามเคลื่อนย้ายว่าซั่น บัดนี้รถก็มาแล้ว เอาของขึ้นแล้วครับ เอาของขึ้นเรียบร้อย สิไปบ่ได้ ต้องเข้าอำเภอก่อน ให้เพิ่นเซ็นก่อนนะครับ จั่งสิออกเดินทางได้ คันเพิ่นบ่อนุมัติก็ ต้องเอาของลงคืนนะครับ เดี๋ยวนี้ช้างย้ายกัน รถขนช้างนี่บ่ว่างเลยครับ เดี๋ยวนี้แล่นไปแล่นมา สำหรับควานโก้ก็สิอยู่สู้ไปก่อนนะครับ จน ฟังแต่เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ให้ยามพ่อยามแม่เป็นกำลังใจก็สิสู้ต่อไปครับ เพราะว่าไปบ้านก็ อยู่บ้านก็บ่คือบ้านเพิ่น บ้านผมอยู่บ้าน มันบ่มีป่ามีโนนมีหยังเลยครับ เป็นทุ่งกุลา เป็นทุ่งกุลา มีแต่ตอเฟียงแห้ง มีแต่ บ่คือแถวบ้านตากลางนะครับ แถวบ้านตากลางก็สิมีน้ำ มีมูล มีป่า ให้ปลูกช้างนะครับ แต่บ้านผมอยู่น่ะมันอยู่ติดเขตรอยต่อ สารคาม ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่เขตรอยต่อเลยครับ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเป็น 100 กิโลนะครับ คือว่ามันเป็นแดนขอบสุดเลยครับ ติดอำเภอสตึกทางพี้ครับ ทางบุรีรัมย์ โอ้ย คือโยงแฮงแท้มื้อนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยายบุญมีจักหน่อย ให้พ่อให้แม่ FC ได้เบิ่งทุกทุกเช้า ก็สิเบื่อๆแหน่เด้อครับ ของเบิ่งเก่าๆ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็สิให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แม่บักนัดก็ไปเอามามื้อเช้านี่ครับ นี่ให้ยาย เอาหวัดดีแหน่ลี่ หวัดดีสวย สวย เฮ็ดได้ส่ำนี้แล้วครับ ช้างทำงาน <laughs> นี่ช้างงานครับ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อคุณแม่คุณพ่อ FC ก็ได้ ที่ให้ความอุปการะ ความเอ็นดูช้าง ช่วยเหลือ บ่ว่าแต่คะแนนบ่ว่าแต่สิเป็นอาหารการกิน ให้เทิงควาญเทิงช้างนะครับ ได้พอได้กินได้อยู่ได้กินประทังชีวิตไป ผมควานโก้ก็บ่ได้ ต้องการอิหยัง มากมายหรอกครับ คือหมู่เพิ่นดอกก็ ขอให้ช้างได้กินได้ ครอบครัวได้กินแหน่ ถ้าพ่อยามแม่ FC เพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นก็ อยากให้เพิ่นก็ สอบถามมาได้นะครับ อันเรื่อง LINE เรื่องหยังผมก็กำลังเรียนรู้อยู่ผู้ลางแหน่ก็ ทักมาว่า ทักไปแล้วเป็นหยังบ่ตอบ เพิ่นว่า ผมก็หาว่าซั้น ผู้ลางแหน่ก็ว่าลง ID LINE แหน่ว่าซั้น ผมฮอดบ่รู้ว่าอันใดน้อ ID LINE นี่ว่า แล่นไปร้านพู้นล่ะครับ ไปให้เพิ่น เบิ่งให้ ตอนนี้ก็มีแล้วก็ ยามพ่อยามแม่เห็นแล้วก็ ติดต่อมาได้เด้อครับ ช่วยเหลือกันคนละนิดละหน่อย ถึงสิแบบ สิเป็น คะแนนเป็น อาหารอิหยังก็แล้วแต่นะครับ พอให้ลูกสาวหล้าแหน่ เหลือค่าน้ำมันแหน่ไปซั้นล่ะครับคือเว้าให้ฟังนั่นครับ คันสิสั่ง บักนัดเป็นรถเลยมันก็ เดือนหนึ่งก็ตกไป3เที่ยว3เที่ยว4เที่ยวครับ 2เชือก แต่ว่าเรา คะแนนที่ยาแม่ให้มาเราก็ไปเติมน้ำมัน ก็ไปซื้อเอาเป็นเที่ยวเราก็ได้3-4เที่ยวขนเอานะครับ เขาขายเป็นเที่ยว ก็เหลือก็พอได้ให้ ลูกให้หลานแหน่เติมน้ำมันแหน่ครับ ส่ำนี้ก็ ภูมิใจแล้วครับ ภูมิใจอย่างแรงแล้ว จนบ่มีแนวสิเว้า ครอบครัวก็บ่แม่น เพิ่นคือดีกับเราแท้เว้ากับ ภรรยานะครับ มันก็ตอบแทนบุญคุณเพิ่นจั่งใดน้อจั่งสิแล้วว่าซั้น ก็สิขอเฮ็ด ความดีไปนี่ล่ะครับ อนุโมทนา ให้ย่าพ่อย่าแม่มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้แม่นอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไสก็ตามให้รอดพ้นจาก อย่าให้มีโรคร้ายมา ใกล้มาหยังเด้อ ปู่ประกำปู่หมอตาดำหมอตาเดียงก็ได้เพิ่นได้ มองเห็นแล้ว ข้าก็เว้าไปตาม พ่อแม่พา เว้าพาว่ามานะครับ ที่ฟังอยู่ตลอด คำพ่อคำแม่ก็ฟังอยู่ตลอดนะครับ ให้เป็นคนดีให้เป็น อย่าเป็นคนลักเล็กขโมยน้อยอย่าเป็น ให้เป็นคนขยันทำมาหากินก็ฟังมาตลอดนะครับ จนได้มาพ้อ จนมาได้มาพ้อย่าพ่อย่าแม่ FC นี่ครับผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำ ดีที่พ่อที่แม่สั่งสอนมาก็ คือสิแม่นบุญครั้งนี้นะครับที่ย่าพ่อย่าแม่ FC ได้ช่วยเหลือมา ผู้ละเล็กละน้อย ผมคิดว่ามัน เป็นผลบุญที่ เว้าง่ายมีความสุข นะครับ ครับบ่อยากเว้าหลายยายห่างนะครับ มื้อนี้ควานโก้ก็ ขอฝากคือเก่าล่ะครับ ช่อง รุ่งเรือง แฟมิลี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ยอดไวๆนะครับ นั่น ยายว่าเป็นไปจั่งซั้น ให้ได้ยอดไวๆผมอยากถ่ายทอดสด ให้ย่าพ่อย่าแม่ได้เบิ่ง ได้อยากตอบคอมเมนต์ สดๆกันนะครับ ผมเห็นควานเล็กเพิ่นเฮ็ดมื้อนั้นมันก็ตื่นเต้น มันเป็นจั่งซี้ตั่วนี่ว่า เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็ตอบไปเลยตอบไปเลย ควานเล็กก็เป็นครั้งแรกครับตอบผิดตอบถูกลางเที่ยมันก็ไหลมา ก็เป็น อิหยังที่ว่า สุดยอดแล้วสำหรับ ควานช้างนะครับ สุดยอดแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จะให้เบิ่ง เต้าของรุ่งเรืองจักหน่อยครับบุญ โอ้ดู ครับเบิ่งจะๆ เต้าก็ลงแน่ เป็นเต้าแล้วว่าซั่น ควานเล็กว่า นี่ครับ ที่อัปเดตเบิ่งวิวัฒนาการไปเรื่อยๆครับไปเกือบเอาง่ายๆเกือบ มื้อต่อมื้อครับ เพราะว่า บ่กล้าไปถ่ายช้างผู้อื่นย้านเพิ่นว่า นอกจากเพิ่นสิ เอิ้นหา คือควาญเกษมนี่ครับ เพิ่นก็โทรมาหา ควาญเกษมมันของฟังแสงเดือนนี่เพิ่นโทรมาหาเลยครับเพิ่นว่าปกติก็ สวนก็อยู่คนละสวนนะครับ เพิ่นก็ว่าบัก หล้าเพิ่นอาจสิเห็นช่องนะครับเห็นช่องผมเปิดใหม่ เพิ่นก็บ่มีหม้องสิไปคือว่า เพิ่นก็เลยว่าบักหล้ามาถ่ายให้อ้ายแหน่ถ้ามาเพิ่น มีผู้ ใจดี ช่วยเหลือ ผมก็บ่กล้าไปก็เลยเอิ้นควาญเล็กนั่นครับ ทีนี้ก็ได้ สมความมุ่งมาดปรารถนา ที่ย่าพ่อย่าแม่ต้องการนะครับเฮ็ดให้ทุกอย่าง บ่ว่าแต่ ย่าแม่ไสทางใกล้ทางไกลทางเมืองนอก ก็ได้ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันอีกครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ควาญโก้ กดติดตามให้แหน่ ก็สิ ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆแหล้วว่า เอ้า ยายหวัดดี เดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ